ไหนดูนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยอันนี้เก่งอันนี้เก่งไม่ใช่ นี่มึงเล่นระเบิดกันอีกแล้วเหรอ
Yeah,
นี่กูไม่ไหวกับระเบิดแล้วนะ
yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
ขอเป็นคำ หยาบนะฮะ
I'm on.
โอเคครับทุกคนวันนี้นะฮะเราก็มาเจอกันในแมป เอ้ยไม่ใช่ในเกม Free Fire นะครับจังหวะนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธี การ นี่ผมมีความลับที่ gm ไม่เคยบอกนี่นะความลับที่ gm ไม่เคยบอกความลับอะไรนะความลับเออความลับ โอ้โหทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในแมปเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปบอกนะฮะต้องเป็นโหมดนี้นะฮะโหมดเกาะสวรรค์นะฮะและเป็นโหมดแบบซากุระนะครับ อืมเดี๋ยวไปเจอกันในแมปเลยครับทุกคนโอ้โหโอเคครับทุกคนจังหวะนี้เราก็มาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลงท่าตกปลากันนะครับทุกคนปลายแมปกันเลยทีเดียวเชียว จริงๆก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนแต่ผมไม่รู้วิธีดูเอากล่องสมบัตินะครับผมยังไม่รู้เลยนะฮะเดี๋ยวว่าคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปหน้าดูนะฮะ หากล่องสมบัติใน Free Fire นะ เดี๋ยวจังหวะนี้เราก็ลงที่ท่าตกปลาก่อนนะครับทุกคน นี้นะท่าตกปลานะเราก็โดดลงไปเลย บึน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  เกลียน นี่ไม่ต้องใช้เอฟเอฟเฟก จังหวะนี้พี่ก็เอา เราจะลงที่แถวแถวปริมาณอ่าตรงบริเวณทรายนะครับ ว่าตรงบริเวณทรายเนี่ยจะมีของอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ลงตรงนี้ก่อนเราลงตรงนี้ก่อนเผื่อมีคนมา ลงตรงนี้ก่อนนะครับเราจะไปลงตรงบริเวณทรายนะเราจะเดินไปดูมันจะมีสมบัติอยู่ทุกคน ความลับที่ gm ไม่เคยบอกทุกคน มันจะคืออะไรนะ จังหวะนี้ก็เก็บของไปชิวๆก่อน เก็บของชิวๆจังหวะนี้กระโดดลงไปฟึบปึ๊บปึ๊บเว โอเคครับทุกคนจังหวะนี้ แล้วก็พ่นสีหน่อยพ่นสีสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อ้าว พ่นสีสัญลักษณ์ พ่นสักสัญลีอ้าวอะไรกันครับนี่ ไม่เจอกล่องเอ้ยไม่ใช่ไม่เจอกระเป๋านี่ไงเจอกระเป๋าสามแล้ว อ้าวอ้าวก็นึกว่ากระเป๋าสาม แล้วอันนี้มันคืออะไรกันครับเนี่ยถ้าไม่ใช่กระเป๋าสามแล้วมันคืออะไร อะไรกันครับนี่ อุ้ยอุ้ยเอามือลั่น มือลั่นเรียกคนเฉยเลยอะ อะไรอะเกมเป็นอะไร จังหวะนี้เราก็ไปดูนะฮะ ตรงบริเวณ มันผมจะได้ยินเสียงคนครับทุกคน ไม่หรอกนะ ผมคงฝาด แล้วกระเป๋า สมบัติเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงบริเวณโขดทรายนะฮะ นี่นะฮะ มันจะเป็นสมบัตินะฮะ ไหนดูนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เห็นไหมขวดแล้วกดใช้ปุ๊บ นี่แล้วกดไปนะฮะ แล้วก็ไปดูนะมันจะมีกล่องสมบัติอยู่ ซึ่งกล่องสมบัตินั้นคืออะไรทุกคนรู้ไหม มันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ แผนที่เสบียง เออ ไม่ใช่แผนที่เสบียงทุกคน ทั้งทั้งที่จริงๆนะ เราไม่ได้เอามานะ แต่เราก็ได้แผนที่เสบียงนะทุกคน ฮั่นน่ะ ส่วนใหญ่นะฮะ จังหวะนี้ บางคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะฮะ นี่ โอ้โห ของก็โอเคอยู่ โอ้โห ดี นี่ มีของทองด้วย ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ เนี่ย เห็นไหม น่ะ ความลับที่ gm ไม่เคยบอกทุกคน ฮันน่ะ อ่ะใช่ใช่ใช่ อ่ะใช่ใช่ใช่เนี่ย gm ไม่เคยบอกทุกคนเลยนะ อืม แล้วก็ขี่ hoverboard ไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ gm อาร์ตี้นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ gm อาร์โตนะฮะ gm อาร์โต โอ้ย มีกล่องซื้อของด้วย gm อาร์โต จังหวะนี้ ก็ดูหน่อยซิของมีอะไรน่าซื้อมั่ง แต่เราไม่มีเหรียญนะสิ อืม Star by Star Star by now โอเค เดี๋ยวเราจะขี่ hoverboard ไปที่แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเอา airdrop นะทุกคน คือไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ยทั้ง map เหลือเก้าคนทุกคนก็คิดดูดิ Free Fire มันเป็นอะไรอะมัน bug เหรอ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ตอบผมหน่อยนะผมขอร้องผมก็งงกับมันเหมือนกันเนี่ย เออ Free Fire เป็นอะไรหรือคนไม่เล่น อะไรอะไรอะ Free Fire เป็นอะไรอะ เช็คก่อน จะ ยังเบายังเบา จังหวะนี้เราก็รีบไปเลยครับ Star by now Star by now มีคนมามีคนมาทุกคน ดูลาดราวก่อนดูลาดราวก่อน เขามาเอา airdrop นะทุกคน จังหวะนี้ รู้สึกไปเดิมแล้ว เข้าบ้านไม่ได้นะ เฮ้ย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  เฮ้ยจากไหนเนี่ย เกินเยอะเกินเยอะเกิน เฮ้ยสองขั้นเลยเหรอ ไอ้บ้า เดี๋ยวแม่บอกให้พร้อมมันจะมาชนเรา ขึ้นบ้านกันดีกว่าทุกคน คอยดักไว้ เอาเมื่อไหร่ยิงบึ้มเลยบึ้ม บึ้มบึ้มเลยทีดีบึ้มบึ้มทีดี มายังไงมายัง ไอตัวข้างบนมันยิงกับตัวข้างล่างอยู่ที่เราเจอตะกี้นี้ อย่าให้มันเห็นเราเลยค่ะเพราะว่ามุมเราเสียเปรียบมาก โอ้ยจังหวะนี้ น่าจะโดนเก็บไปแล้วนะตัวข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะใช้ระเบิดควันใช้ระเบิดควัน ใช้ระเบิดควันทุกคนใช้ระเบิดควัน ได้ยินเสียงเท้าใกล้ๆนี่โคตรตอนนี้โคตรลุ้น เห็นเงียบๆนี่ลุ้นนะ ลุ้นนะโคตรแหละ อ๋อมันมันติดอยู่นะ ตอนนี้กลายเป็นกองศพไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นกองศพไปแล้ว อ๋ออยู่นี่นี่เอง อุ้ยเกินเกิน เราจะเผยตัวไม่ได้เราเป็นมือที่สามอยู่จังหวะนี้ อุ้ยอันนี้เก่งอันนี้เก่งอ๋อไม่ใช่ นี่มึงเล่นระเบิดกันอีกแล้วเหรอ แล้วกูไม่ไหวกับระเบิดแล้วนะ ขอไปในคำหยาบนะฮะ เล่นอะไรเนี่ยอูเกิน ไอ้เชี่ยโอ้เกินว่ะ เกิน แบนแม่ง <laughs> แบนแม่งเลยครับทุกคน โอ้โหจังหวะนี้ อือหือ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แล้วยังไงวันนี้เราก็รู้แล้วว่าประเทศมันอยู่ไหน เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมลงตรงนั้นนะ เพราะมันจะได้ของที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคน โอ้โห วันนี้ หงอคงจอแจ้กระดงกระเดียก็คงต้องขอจากลากันไปก่อน หงอคงจงจื้อขอจากลากันไปก่อนเพียงวันนี้ บายบายจ้ะ บายบาย
Still you're not by my side. One more time, let me close my eyes. I know it's not what it seems. For me and my.